สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องของเราพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้อง วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องฉากถ่ายภาพครับเพื่อนๆหลายคนเห็นผมถ่ายภาพแนวสตูดิโอที่มีฉากหลังเป็นขอบมืดๆแล้วสว่างเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็มีลายที่เป็นเหมือนกับเอาแปรงเนี่ยไป brush บนผ้า ซึ่งฉากแบบนี้เขาเรียกว่าฉาก ลาย paint คลาสสิกแล้วลักษณะที่มันเป็นขอบดำๆข้างหลังสว่างเนี่ยเขาก็เรียกว่า vignette หรือหลายคนก็เรียกติดปากแบบไทยๆว่า vignette นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลงลึกเกี่ยวกับผ้าฉากผืนนี้ว่ามันมีลักษณะยังไงมันแบ่งย่อยออกเป็นกี่แบบและมันใช้งานยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกเกี่ยวกับผ้าฉากผืนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูงานเก่าๆที่ผมถ่ายมาตลอดหลายปีด้วยการใช้ฉากลายนี้นะฮะเพื่อจะให้เพื่อนๆได้รู้แนวทางว่าเรื่องที่ผมจะพูดถึงหมายถึงการถ่ายภาพแนวไหนไปดูกันครับ นี่ก็คือภาพที่ผมถ่ายมาตลอดหลายปีที่ผมใช้ผ้าฉากแนวนี้นะครับซึ่งผมจะเรียกให้มันเข้าใจกันง่ายๆว่าผ้าฉากลายเพ้นท์คลาสสิกก็แล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าที่มาที่ไปของผ้าฉากแนวนี้มันมีที่มายังไงและมันแบ่งออกเป็นย่อยๆได้กี่แบบครับเริ่มแรกเลยของผ้าฉากแนวนี้จริงๆมันเป็นลายมาตรฐานที่เอาไว้เป็นลายหนึ่งที่สตูดิโอยุคเก่าเขาใช้กันนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสัก สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ห้องภาพต่างๆในบ้านเราเนี่ยมักจะอยู่ในสตูดิโอที่เรียกว่า Color Lab ก็คือร้านที่รับล้างอัดฟิล์มสมัยก่อนเนาะเขาก็จะมีบริการที่เปิดสตูดิโอออกมาแล้วก็เอาไว้รองรับลูกค้าที่จะมาถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลหรือว่าภาพครอบครัวก็คือภาพ portrait ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับทีนี้ เวลาเราเข้าไปในสตูดิโอพวกนี้เราจะเห็นเขามีผ้าฉากมาตรฐานซึ่งจะเป็นลายห้องสมุดบ้างเป็นลายเตาผิงบ้างหรือว่าจะเป็นลายที่เป็นบันไดโค้งๆสวยๆลายหลุยหรือเป็นผนังหลุยสวยๆเยอะแยะเลยครับสมัยก่อนแต่มันจะมีอยู่ลายหนึ่งซึ่งเป็นลายมาตรฐานแล้วก็จะอยู่ใบแรกของสตูดิโอสมัยก่อนก็คือลาย paint ครับมันจะเป็นลายเหมือนภาพวาดที่ศิลปินเนี่ยไปวาด background โดยให้ขอบนี่มันมืดๆแล้วก็ค่อยๆสว่างตรงกลางซึ่งฉากลายนี้นะครับถ้าเราเอามาถ่ายงาน portrait มันจะทำให้ตัวแบบดูโดดเด่นขึ้นมาซึ่งลายแบบนี้นะครับก็ถูกใช้มาอย่างยาวนานแต่ต่อมาที่ร้าน Color Lab มันน้อยลงเพราะว่าไม่มีใครไปล้างอัดฟิล์มแล้ว มันก็เป็นเหตุให้สตูดิโอที่อยู่ในร้าน Color Lab พวกนี้หายไปด้วยครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับผมมากๆมันก็เลยทำให้วงการถ่ายภาพเมืองไทยเนี่ยไม่ถ่ายรูปในสตูดิโอ แนวฉากคลาสสิกแบบนี้อีกเลย คือแทบไม่เห็นเลยครับ ต้องเป็นสตูดิโอใหญ่ๆจริงๆ เราถึงจะเห็นกัน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในต่างประเทศอ่ะฉากแนวนี้เขายังถ่ายกันอยู่นะครับ เพื่อนๆผมหลายคนที่เป็นช่างภาพชั้นนำในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังนำเสนองานแนวนี้อยู่ ตัวผมเองก็เลยศึกษาแล้วก็ค้นคว้าการถ่ายภาพแนวนี้ มาอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายผมก็ได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า One Life Portrait Studio ซึ่งนำเสนอการถ่ายภาพด้วยฉากแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน แต่ตัวผมเองก็ประสบปัญหาในการค้นหาฉากแบบนี้มาใช้งานเหมือนกันนะครับพอร้านสตูดิโอ Color Lab หายไป มันก็เลยทำให้ผ้าฉากแบบนี้หายไปด้วยในสังคมไทยครับ วงการถ่ายภาพในบ้านเราเนี่ยผมแทบจะหาซื้อไม่ได้เลยครับ ผ้าฉากที่เป็นผ้าใบแล้วก็ใช้วาดมือเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นฉากที่ดีมากๆเลย ถ้าจะหากันจริงๆ เราต้องไปหาจากคนที่เป็นเหมือนกับน้องๆที่เขาได้มรดกจากครอบครัวมาแล้ว เขาไม่คิดจะทำ Color Lab ต่อครับ เขาก็จะโละขายออกมาเป็นมือสอง หลายคนเพื่อนๆผมหลายคนก็ไปจับมาได้ แต่ตัวผมเองยังไม่เคยโชคดีแล้วจับผ้าฉากแบบนี้ได้สักที ผมยังหาอยู่นะครับ ถ้าน้องคนไหนมีอยู่ในมือ ใครที่คิดว่าไม่ทำแล้ว แล้วมีผ้าฉากแบบนี้อยู่ ผมรับซื้อนะฮะ เพราะว่ามันหายากมากๆเลย ทีนี้ผมจะไปลงรายละเอียดว่าไอ้ผ้าฉากยุคเก่าแบบเนี้ยมันเป็นฉากแบบไหนลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ ก็ถือโอกาสนี้แบ่งประเภทของผ้าฉากที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังด้วย อันดับแรกแล้วก็คือผ้าฉากแบบผ้า canvas paint ยุคคลาสสิกครับผ้าฉากแบบนี้มันจะเป็นผ้าฉากหนาๆทำมาจากผ้าใบ canvas นะครับ แล้วลายของมันเนี่ยจะถูกวาดขึ้นมาด้วยมือเลยครับ มันก็จะเป็นสีที่ไม่สะท้อนแสง แล้ววาดให้ขอบมืดๆ ตรงกลางก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ เวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะทำให้ตัวแบบเนี่ยโดดเด้งออกมาเลย ในขณะเดียวกันผ้าที่หนาของมันจะทำให้งานตัวนี้นะครับมีความทนทานมากๆเลยทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยน้องนางแบบขึ้นไปเหยียบไปเดินบนนั้นเนี่ย ตัวชิ้นงานตัวผ้าฉากเนี่ยแทบจะไม่เสียหายเลย ถ้าหากมีรอยเปื้อนเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยเช็ดออกได้เลยนะครับ มันจะแข็งแรงมากๆเลย แต่ทีนี้พอเราจะหาซื้อกันจริงๆ ปรากฏว่ามันไม่มีขายแล้วครับ ในประเทศไทยเนี่ยผมควานหามาหมดแล้วไม่มี ถ้าโชคดีจริงๆ ก็จะได้มือสอง ถ้าเอาเป็นสินค้าใหม่เอี่ยมแกะกล่องเนี่ยจะไม่มีเลย ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามให้เอเย่นผมที่นำเข้าสินค้าอุปกรณ์ถ่ายภาพจากจีนเนี่ยลองหาให้ที่จีน ก็ปรากฏว่าผ้าฉาก paint แบบนี้ที่จีนก็ไม่มีนะครับ กลายเป็นของหายากเป็น rare item ไปเลย พอผมไปดูของยุโรปนะครับเขาจะมีเปิดคลาสสอนเรียนผลิตเองเขาเรียกว่า ดี ไอ วาย ทำมือเนี่ยก็พอมีอยู่บ้าง แต่ค่าเรียนก็แพงเอาเรื่อง แต่ถ้าเราจะซื้อแบบสำเร็จมาจากยุโรปเลยเนี่ย ผืนขนาดประมาณสองคูณสามเมตร ก็ประมาณว่า สูงท่วมหัวแล้วก็มาชนพื้นนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะทิ้งท้องร่องมาข้างหน้าได้สองคูณสามเนี่ยมันจะพอดีตัวเรา ผืนหนึ่งอะประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม เลยครับ นี่ยังไม่รวมค่าขนส่ง ไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ คิดดูว่าถ้ามันเป็นผ้าที่แบบ ผืนมาตรฐานสตูดิโอที่เราใช้กันก็คือสามคูณหกเมตร ก็คือสูงท่วมหัวแล้วก็ทิ้งท้องร่องออกไปข้างหน้า เพื่อให้เราสามารถถ่ายเต็มตัวได้แบบไม่มีข้อต่อเนี่ย ผมว่าผืนหนึ่งต้องมี สองถึงสามหมื่น บาท นี่ยังไม่นับค่าขนส่งแล้วก็ภาษีนำเข้าด้วยนะครับ ดังนั้นผ้าฉากแบบนี้มันเลยเป็นของหายาก อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าจะหาให้เจอต้องหาเป็นมือสองตามสตูดิโอเก่าๆเท่านั้นครับตอนนี้ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆขยับมาดูผ้าฉาก vignette แบบที่สองก็คือผ้าย้อมครับ ซึ่งผ้าฉากย้อมเนี่ยมันก็เกิดจากที่ทางจีนที่เขาผลิตอุปกรณ์ถ่ายภาพออกมามากมายเนี่ยเขาเห็นว่าผ้าฉาก vignette คลาสสิกแบบที่เป็น canvas เนี่ยคนนิยมใช้ แต่เนื่องจากต้นทุนมันสูง ขนย้ายก็ยาก เขาก็เลยไปหลีกเลี่ยงที่จะผลิตผ้าฉากแบบนี้ แล้วก็ไปทำเลียนแบบโดยการสร้างผ้าฉากย้อมขึ้นมา ก็คือเอาผ้าด้ายดิบนะครับที่มีน้ำหนักเบากว่าบางกว่า เอาไปย้อมทั้งผืนเลย แล้วเอาขึ้นมาขยำเพื่อให้เกิดลายครับ มันก็จะเกิดเป็นสีแล้วก็มีลายด่างๆๆเวลาเอามาถ่ายภาพมันก็ได้ texture แล้วก็สวยงามระดับหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผ้าย้อมเนี่ยมันจะไม่เป็น vignette ตรงกลาง เพราะว่าการย้อมแล้วขยำมันขยำทั้งผืนนะมันไม่ใช่การวาดดังนั้นผ้าฉากลายย้อมเนี่ยมันจะไม่เกิด vignette ตรงกลางครับ มันก็จะเป็นลายสม่ำเสมอกันเลย เวลาเราเอามาถ่ายตัวแบบอาจจะเด้งออกมาได้น้อยกว่า ต้องอาศัยการจัดไฟ backlight เข้าไปช่วย ถึงจะทำให้ตัวแบบตัดกับผ้าฉากได้โดดเด่นมากขึ้น แล้วผ้าฉากย้อมเนี่ยนะครับมันก็มีข้อเสียอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน การที่มันสร้างด้วยการย้อมแล้วเอามาขยำนะครับเพื่อให้เกิดลายเนี่ยมันจะทำให้ตัวผ้าเนี่ยมีความยับมากๆเลย แล้วการที่เขาทำให้มันขนส่งง่ายด้วยการพับเนี่ยรอยยับพวกนี้ที่เกิดจากทั้งการพับแล้วก็การย้อมเนี่ย มันไม่หายไปครับ เวลาเอามาขึงถ่ายเนี่ยรอยยับพวกนี้มันยังอยู่ หลายคนซื้อมาแล้วเอามาถ่ายเนี่ยมันมันมันยังคงความยับของมันไว้อย่างชัดเจนมากๆ เราไม่สามารถที่จะเคลียร์ออกได้ง่ายๆในการถ่ายภาพ เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ย ภาพไฟล์ RAW ที่ได้เนี่ยมันก็จะเห็นรอยพวกนี้ชัด เราจะต้องมาทำการวงวงวงทีละอันแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ กว่าจะเสร็จนะครับ ภาพก็สูญเสียความคมชัดไปเยอะเลย ทางแก้ของปัญหาผ้าฉากย้อมแบบนี้เราก็จำเป็นจะต้องถอยตัวแบบออกมาไกลๆจากตัวฉาก ซึ่งต้องอาศัยห้องที่มีลักษณะเหมือนสามบล็อกเลยครับ ก็คือตึกเนี่ยต้องยาวประมาณ สิบสอง เมตร แต่มันก็เป็นไปได้ยากครับ เพราะว่า home Studio ส่วนใหญ่ เต็มที่เราก็มีประมาณสี่คูณแปดเมตร ตัวผมเองก็ใช้สี่คูณแปดเมตร ยังไม่หลุดเลยครับ ต้องใช้ประมาณสักสี่คูณสิบสอง แล้วใช้เลนส์แปดสิบห้ามิลลิเมตรขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ่าย มันถึงจะทำให้ฉากผ้าย้อมเนี่ยเริ่มเอาโฟกัสเริ่มเบลอครับ ดังนั้นการใช้ผ้าฉากย้อมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเลียนแบบฉาก vignette คลาสสิกได้ค่อนข้างยาก แล้วที่สำคัญฉากผ้าย้อมเนี่ยก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับ เฉลี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บางผืนลายสวยๆนี่ขึ้นไปถึง ห้าพัน กว่าเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อผมเอาสองแบบนี้มา intersect กัน ผมจะพบว่าปัญหาของมันเนี่ยแก้ยากมาก อันนึงดีมาก แต่หาซื้อยากมาก แล้วก็แพงมากๆด้วย บางทีมีเงินยังหาไม่ได้เลยครับ ส่วนอีกอันนึงก็พยายามจะเอามาทดแทน แต่ก็ด้วยข้อจำกัดในการผลิต แล้วก็กรรมวิธีในการผลิต พอเอามาใช้จริงๆก็ไม่ค่อยได้ผล แล้วราคาก็ยังถือว่าสูงอยู่ ทำให้ผมใช้เวลาหลายปีในการค้นหาว่ามันจะมีอะไรมาทดแทนบ้าง จนสุดท้ายนะครับผมก็ไปเจอกับผ้าฉากอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าฉากกระดาษครับ ซึ่งฉากกระดาษเนี่ยมันก็จะเอาลายของผ้าฉาก paint คลาสสิกยุคเก่าที่วาดบน canvas เนี่ย คือถ่ายภาพมันมา แล้วก็เอามาปริ้นบนกระดาษที่เป็นลักษณะเฉพาะเป็นกระดาษที่ค่อนข้างกลืนแสง ซึ่งตอนที่ผมเจอผ้าฉากอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เจอในประเทศไทยนะครับ ผมไปเจอในจีน ไปเจอในอาลีบาบา ไปเจอใน AliExpress ผมก็เลยไปติดต่อให้พันธมิตรผมเจ้าหนึ่งซึ่งเขานำเข้าสินค้าจากจีนที่เป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพ แล้วก็ผ้าฉากลายอื่นๆ ว่าสามารถเอาผ้าฉากลายนี้เข้ามาให้ผมได้ไหม ซึ่งเขาก็ดิวจนสำเร็จแล้วลองเอาเข้ามาทดสอบเอาเข้ามาถ่ายดู ผมเอามา test ดูถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็คือฉากที่เพื่อนๆเห็นที่ผมถ่ายอยู่ในปัจจุบันนี้ มันจะเป็นฉากกระดาษที่เลียนแบบฉากลาย paint นะครับ มันก็คือเอาฉากลาย paint ไปถ่ายรูป แล้วมาปริ้นด้วย inkjet ขนาดใหญ่ ลงบนกระดาษที่กลืนแสงนะครับ เป็นกระดาษ texture หยาบๆ เวลาเราถ่ายมันจะไม่สะท้อนแสง เพื่อนๆเวลาจะซื้อต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่า ผ้าฉากแบบนี้มันก็มีปริ้นอยู่บนกระดาษหลายแบบ บางอันผมเห็นเขาไปปริ้นบนไวนิล บางอันเอาไปปริ้นบนลักษณะเหมือนลามิเนต ซึ่งพวกนี้มันสะท้อนแสงนะครับ เวลาถ่ายเนี่ยตัวแฟลชเนี่ยมันสะท้อนออกมาด้วย แต่ว่า ตัวที่ผมคัดมาแล้วใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติกลืนแสง ผลงานที่ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลย แล้วที่สำคัญราคามันค่อนข้างถูกกว่าผ้าย้อมอีก มันราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับลาย แต่ว่าฉากแบบนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง อันแรกแล้วก็คือมันเป็นกระดาษครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยตัวนางแบบเนี่ยจะไปกินน้ำบนฉากไม่ได้ เพราะเกิดว่าถ้าน้ำหกลงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อหมึกที่พิมพ์ไว้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโดยปกติมันก็ไม่มีใครไปกินน้ำตอนที่เราถ่ายรูปอยู่หรอก เต็มที่นางแบบถ้านางแบบเหนื่อยแล้วอยากพักนะครับ ผมก็ให้เดินออกมาจากฉาก แล้วก็มานั่งดื่มน้ำข้างนอกแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่ ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ อันที่สองก็คือต้องระวังเวลานางแบบใส่ส้นสูงแล้วจิก อาจจะทำให้กระดาษขาดได้ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะให้นางแบบเนี่ยนะครับหิ้วรองเท้าเข้าไปในจุดที่จะถ่าย แล้วค่อยไปสวมตรงนั้นก็แก้ปัญหาได้ ดังนั้นปัญหาพวกนี้จึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่ทำให้ผมใช้ฉากตัวนี้มา ก็ค่อนข้างถือว่าใช้งานได้นานพอสมควร ถือว่าคุ้มค่าครับกับราคา สองพันห้าร้อย ผมใช้เฉลี่ยมานี่ผืนที่ผมใช้เนี่ยใช้มา ห้า ปีแล้ว ก็เฉลี่ยปีละ ห้าร้อย นะครับ แล้วยังมันก็ยังไม่พังนะ มันยังใช้ได้ต่อครับ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึงนะฮะที่เป็นข้อจำกัดที่มันต่างจากผ้า canvas ยุคเก่าก็คือ ด้วยความที่ว่าฉากตัวนี้มันค่อนข้างบาง เพราะมันปริ้นลงบนกระดาษ เวลาเราถ่ายภาพเข้าไปเมื่อเราใช้แฟลชกำลังสูง หรือเราถ่ายในองศาที่แฟลชเนี่ยหันเข้าหาฉาก มันจะทำให้แสงเนี่ยทะลุฉากไปข้างหลัง แล้วสะท้อนกลับมา แล้วมันจะเกี่ยวเอาสีของผ้าฉากเนี่ยมากินผิวนิดนึงครับ ซึ่งตรงนี้คนถ่ายจะต้องเก่งในเรื่องของการ shift white balance นิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่อง white balance ก็จะแก้เรื่องการกินผิวได้ หรือบางทีแก้ปัญหาง่ายๆ เราก็เอากระดาษ rainbow สีดำเนี่ยไปวางซ้อนไว้ข้างหลังครับ ดึงผ้าฉากสีดำลงมา มันก็จะลดการสะท้อนแสงมากินผิวได้ดีทีเดียว ดังนั้นฉากตัวนี้ด้วยราคาที่ถูก ลักษณะที่มันเลียนแบบผ้าฉาก vignette ยุคเก่า คลาสสิกยุคเก่า ก็จะถือว่ามันค่อนข้างคุ้มราคาและเหมาะที่สุดที่จะเอามาใช้งานในเชิงอาชีพในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยใช้ฉากกระดาษลายปริ้นสมัยใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาประจำสตูดิโอผมแล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์หลักเลยเพราะว่ามันลักษณะที่และภาพที่เราได้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับภาพฉากยุคเก่าที่ว่าเป็นยุคคลาสสิกที่ราคาแพงๆนั้นถือว่าเอามาทดแทนกันได้เลยแต่ราคามันถูกกว่ามากเลยนะครับถูกกว่าแบบเป็นสิบเท่าเลยคือหมายความว่าถ้ามันพังเนี่ยเราก็ตัดสินใจซื้อใหม่ได้สบายๆคือมันมีความคุ้มทุนค่อนข้างสูงผมก็เลยแนะนำให้ลูกศิษย์ผมหรือว่าคนที่มาเรียนถ่ายภาพกับผมเนี่ยควรมีฉากแบบนี้เอาไว้ประจำสตูดิโอกันแทบจะทุกคนนะฮะเพราะว่ามันสามารถถ่ายงานได้ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วตัวลายของผ้าฉากเองมันก็มีให้เลือกหลายแบบครับมันจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าโทนสีอาจจะต่างกันหรือ texture ต่างกันใครที่อยากจะได้จริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมมีพันธมิตรเขามาฝากร้านไว้อยู่เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้เราไปหาซื้อทั่วไปไม่ได้เวลาสั่งซื้อเราต้อง pre-order ไปที่ประเทศจีนแล้วผลิตทีละใบนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันยาวครับมันต้องนำเข้าทางเรือใช้เวลานำเข้าแล้วก็รวมทั้งเวลาผลิตเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งต้องใจเย็นกันนิดนึงต้องสั่งกันล่วงหน้ากันนิดหนึ่งใครจะทำสตูดิโอเนี่ยต้องวางแผนเวลาไว้ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวเอเย่นผมก็จะนำเข้าให้ใครอยากได้ก็ทักไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวแอดมินผมจะประสานต่อให้ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการใช้งานจริงผมจะพาเพื่อนๆไปลองถ่ายทำกันดูว่าผมจะจัดไฟยังไงมีวิธีการจัดไฟกี่แบบในการใช้ผ้าฉากลายนี้แล้วผลที่ได้ภาพที่ได้มันเป็นยังไงไปดูกันครับ หลังจากเราเรียนรู้คุณสมบัติพื้นฐานของผ้าฉากเบอร์นี้แล้วนะครับทีนี้ผมจะเอามา test ดูจริงๆเลยว่าเวลาเอามาใช้งานจริงมาถ่ายจริงเนี่ยมันจะออกมาสวยแล้วมี character แบบไหนมันให้ อารมณ์ภาพแบบไหนไปดูกันครับวันนี้เช่นเคยครับผมได้น้องแคทมาเป็นนางแบบของผม
สวัสดีค่ะ
โดยซีนแรกนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆใช้พาราโบลิกยิงตรงๆเข้าไปที่ตัวนางแบบเลยนะครับมาดูครับว่าภาพน้องแคทที่อยู่บนฉากเบอร์นี้จะออกมาสวยแค่ไหนเริ่มกันเลยครับ มาน้องแคทมาลูกเอาเต็มตัวก่อนไหมเดี๋ยวพี่ถอยนิดนึงนะ อ่าหนึ่งสอง โพสมาเลยลูก โอเคใกล้เข้าไปพี่ใกล้เข้าไปอีกนิดนึง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งลูก หนึ่งสอง โอเคสวยมากเลย เอามือออกจากเอวอีกนิดนึงลูกมันบันบังเอวอ่าสูงขึ้นอีกเอามือสูงขึ้นอีกเออเอออย่างนั้นแหละ ผมด้านนู้นมันปิดหน้ามากเกินไป เออ เอามือขึ้นมาสองข้างเลยนะ หนึ่งสองมือเอาลงลูกเอามือมาไว้ใกล้ๆกันก็ได้ ดี เดี๋ยวนะพี่ดูก่อนนะ อีกใบหนึ่งลูก อีกใบหนึ่ง ดี ทีนี้ผมลองจัดไฟจากด้านข้างนะครับ เปลี่ยนมาเป็นการจัดแบบ loop แล้วก็บางจังหวะอาจจะกลายเป็น Rembrandt นิดๆ เพื่อดูเอฟเฟกต์ของแสงว่ามันมีปฏิกิริยายังไง มันปรากฏแสงยังไง เมื่อมันถ่ายบนฉากเบอร์นี้ครับ มา แคท pose มาลูก เอาเต็มตัวก่อนนะ หนึ่ง สอง ชอบไหม <laughs> ดุเลยนะนี่ หนึ่ง สอง สวย อ่า pose มา ขอ ขอแก้อีกนิดนึงลูก หนึ่ง สอง ดีดีท่านี้ดีนะ ท่านี้ขอนิ้วนิ้วดูนิ้วด้วยนะลูก ที่หนูทำนิ้วอย่างนี้สวยดี ข้างเนี้ย รูปที่โชว์อยู่นี่ลูก แต่เมื่อกี้ เอาอีกข้างนึง อีกข้างนึง ข้างนึง ที่หนูทำอย่างเงี้ย เออ มือนั้นขึ้นมาด้วยลูก อีกข้างนึงอาจจะมาอยู่วางไว้ธรรมดาตรงนี้ จับผมสิ อันนี้ต่ำลง ทำเหมือนในรูปที่พรีวิวอยู่ตอนนี้เลย เออ หนึ่ง สอง นั่นก็คือผลงานที่เราได้มาจากการถ่ายผ้าฉากลาย paint ถึงแม้มันจะไม่ใช่ลาย paint แบบ original ดั้งเดิมที่เป็นผ้าฉาก canvas นะครับ เป็นเพียงผ้าลายปริ้นแต่ราคามันถูกกว่าเกือบสิบเท่า แต่งานที่ได้ผมถือว่าใกล้เคียงครับ เพราะว่าผมเคยลองเอาภาพที่ผมถ่ายในฉากกระดาษแบบนี้ไปลองประกวดในต่างประเทศดู ก็ได้กรอบได้รางวัลกลับมาหลายใบอยู่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าผ้ากระดาษใบนี้ ผลงานที่ได้เนี่ยก็ใกล้เคียงกับงานที่ฝรั่งเขาถ่ายบน ผ้า canvas ยุคเก่า ซึ่งจริงๆโดยหลักการคุณภาพมันจะดีกว่าแน่นอน อันเนี้ยมันมีข้อจำกัดว่าเราหาผ้าฉาก canvas แบบดั้งเดิมไม่ได้ แล้วตัวนั้นมันก็แพงมากๆ เราใช้กระดาษเราใช้ฉากกระดาษแบบนี้มาแทนเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเทคนิคในการแก้สีนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็สู้งานแบบดั้งเดิมได้เหมือนกัน แต่ล่าสุดนี้นะครับ นวัตกรรมล่าสุดที่ทางจีนที่เขาผลิตอุปกรณ์ ในการถ่ายภาพในสตูดิโอออกมาเนี่ย ล่าสุดที่ผมเห็นก็คือเขามีอุปกรณ์ตัวใหม่ก็คือ Calibre Board ซึ่ง Calibre Board เนี่ยมันก็คือเอาเฟรมของแผ่น reflector เนี่ยนะครับมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่ผ้าฉากเข้าไป ซึ่งมันก็เป็นผ้าฉากลาย vignette เป็นเป็นการปริ้นเอานะครับ เป็นการปริ้นบนผ้า แล้วตัวผ้าเนี่ยมันเป็นผ้ากินแสง ซึ่งมันเป็นผ้าที่ดูดซับแสงได้ดีเหมือนกับผ้า canvas ยุคเก่า เวลาเอามาถ่ายเนี่ยมันจะไม่กินผิวแล้วไม่สะท้อนแสงเลย เพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดว่าเฟรมของมันเนี่ยก็จะไม่ใหญ่เท่ากับ กระดาษปริ้นที่เป็นฉากปริ้นใหญ่นะครับ ซึ่งฉากปริ้นใหญ่มันจะขนาดประมาณสามคูณหกเมตร แต่ Calibre Board เนี่ยมันจะขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้าคูณสองเมตร มันจะใช้ถ่ายภาพ portrait ครึ่งตัวได้ หรือถ่ายเป็นภาพเด็กได้ หรือบางทีนะผมว่าจะใช้ได้ดีเลยก็คือเอาไปถ่ายภาพพระครับพระสงฆ์นะครับพระสมณศักดิ์ที่เราจะต้องถ่ายท่านคู่กับพัดยศเนี่ยไอ้ฉากแบบนี้เหมาะมากๆเพราะว่ามันให้สีผิวที่ดีมากแล้วก็ไม่สะท้อนแสงแล้วขนาดของมันเนี่ยก็จะพอดีถ้าท่านพระสมณะเนี่ยนั่งอยู่บนอาสนะมันจะเฟรมมันจะได้พอดีเลยตอนนี้ตัวผมเองกับเพื่อนๆก็รวมตัวกันแล้วก็สั่งซื้อนำเข้าให้เอเย่นนำเข้ามาจากจีนอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอ Crucible Board หรือถ้าใครอยากจะดูรีวิวย้อนหลังนะครับว่า Crucible Board เนี่ยเวลาถ่ายออกมาแล้ว ภาพที่ได้เนี่ยมันสวยงามไหมแล้วลักษณะของตัวชิ้นงานมันเป็นยังไงเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้เพื่อนๆก็ตามไปดูย้อนหลังได้หรือถ้าใครสนใจนะครับก็รอสักครู่เดี๋ยวผมเอาเข้ามาแบ่งปันติดตามข่าวได้จากช่องผมนี่แหละครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปของผมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพเชิงลึกช่องของเราก็มีวิดีโอ Tutorial สอนถ่ายภาพออนไลน์พร้อมกับหนังสือแล้วก็ action แล้วก็ไฟล์ตัวอย่างรวมไปถึงกลุ่มเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้การถ่ายภาพด้วยกันได้ตอนนี้เรามีชุดการเรียนรู้อยู่สองเซตนะครับชุดแรกก็คือ Portrait One Light Studio การเรียนรู้เซตนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้พื้นฐานการถ่ายภาพใน Studio เรียนรู้การจัดไฟตั้งแต่พื้นฐานเรียนรู้อุปกรณ์เรียนรู้หลักการจัดไฟถ่ายภาพด้วยไฟเพียงดวงเดียวซึ่งเป็นขั้น advance เลยนะครับและอีกเซตหนึ่งก็คือ Life Photography ซึ่งเป็นการเรียนรู้การถ่ายภาพแนววิถีชีวิตแนววัฒนธรรม แนวสารคดีหรืองาน Pictorial ซึ่งแนวนี้นะครับมันจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างงานศิลปะเป็นงานสายประกวดหรืองานสายส่งต่างประเทศหรือส่ง stock photo ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถดูลิงก์รายละเอียดด้านล่างเราจะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลเพิ่มเติมและนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับมาพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณให้มุ่งสู่การเป็นมืออาชีพไปกับเราครับ